มาต่อที่ความคืบหน้าช่วยคนไทยที่ลิเบียค่ะ โดยหัวหน้าคสช.ห่วงนักศึกษาและแรงงานไทยในลิเบีย สั่งอพยพกลับประเทศ โดยวันนี้พร้อมเคลื่อนย้ายคนไทยชุดแรกกลับช่วงกลางวันนี้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.สั่งเตรียมพร้อมเรื่องการอพยพนักศึกษาและแรงงานไทยในลิเบีย โดยกระทรวงการต่างประเทศจัดตั้งศูนย์เคลื่อนย้ายแรงงานไทยกลับจุดแรก ศูนย์กลางที่กระทรวงการต่างประเทศ จุดที่ 2 เมืองเจอบา จุดที่ 3 เมืองเบงกาซี โดยวันนี้พร้อมเคลื่อนย้ายคนไทยกลับช่วงกลางวันนี้ คาดว่าจะมีแรงงานไทย 30 คนและนักศึกษา 11 คน เดินทางกลับใช้เวลา 6 ชั่วโมง ส่วนอีก 70 คนทางฝั่งเบงกาซีเตรียมพร้อมอพยพกลับแล้ว แต่ยังไม่กำหนดวันสำหรับการเดินทางกลับทางกระทรวงการต่างประเทศประสานหาเครื่องบินพาณิชย์เพื่อรับกลับ แต่หากไม่สามารถดำเนินการได้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศ เบื้องต้นสั่งเตรียมพร้อมเครื่องบิน C-130 ไว้แล้ว ซึ่งขณะนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงแรงงาน และแพทย์ทหารของไทยเดินทางไปยังเมืองตูนิสและเจอบา เพื่อช่วยเหลือประสานงานในเบื้องต้นสถานการณ์ในลิเบียยังคงตึงเครียดและไม่ปลอดภัยสำหรับชาวต่างชาติ ล่าสุดมีรายงานว่าพยาบาลสตรีชาวฟิลิปปินส์ที่ไปทำงานอยู่ในลิเบีย ถูกกลุ่มติดอาวุธในประเทศดังกล่าวลักพาตัวขณะกำลังเดินทางไปทำงานภายในกรุงตริโปลี ขออภัยค่ะตริโปลี ซึ่งเป็นเมืองหลวงก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวออกมาในสภาพบอบช้ำ ซึ่งเธอได้เปิดเผยว่าถูกกลุ่มคนร้ายรุมข่มขืน เหตุที่เกิดขึ้นทำให้ฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศล่าสุดที่ออกคำสั่งอพยพพลเมืองออกจากลิเบีย โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่มีอยู่ประมาณ 3,000 คน ส่วนสถานการณ์ทั่วไปในลิเบียการสู้รบได้ขยายตัวจนเกินควบคุมและมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้น ทำให้หลายประเทศต้องสั่งปิดสถานทูตและอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากลิเบียอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อช่วงเช้าต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา โปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ แคนาดา และบัลแกเรียได้สั่งปิดสถานทูตตามสหรัฐ อังกฤษ และฝรั่งเศส และเวลานี้ก็มีอีกหลายชาติในเอเชียที่ทยอยปิดสถานทูตและอพยพผู้คนกลับประเทศ